สวัสดีค่ะ ช่องตาต้าหาทำนะคะ วันนี้เราจะมาทำคุกกี้มาในรูปแบบไอศครีม สีสันน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ เรามาดูส่วนผสมและขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรามาร่อนแป้งกับผงฟูลงไปค่ะ เมื่อร่อนแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราพักแป้งไว้ก่อนค่ะ จากนั้นนะคะ เรามาตีเนยกันค่ะ เนยที่ใช้ตรงนี้เป็นเนยเค็มนะคะ ก่อนจะนำเนยมาตีนะคะ ควรจะนำออกมาจากตู้เย็น พักเนยไว้สักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีก่อนค่ะ เพื่อให้เขานิ่มตัวนะคะ จะได้มาตีง่ายๆค่ะ ตีให้เนื้อเขาละเอียดเลยนะคะ เมื่อตีเนยละเอียดดีแล้วนะคะ เราก็จะหยุดพักแล้วก็ปาดโถค่ะ แบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เรามาเทน้ำตาลไอซิ่งลงไปค่ะ แล้วก็ปั่นส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ หยุดปาดโถนะคะ เพื่อจะเก็บน้ำตาลไอซิ่งที่อยู่ขอบๆค่ะ จากนั้นนะคะ เรามาตีส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ ตีส่วนผสมให้ขึ้นฟูและขาวนวลแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ เรามาเทแป้งที่ร่อนไว้กันค่ะ โดยแบ่งเทเป็นสองครั้งนะคะ แล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เมื่อปั่นส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็มาเทแป้งครั้งที่สองลงไปให้หมดเลยค่ะ แล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ปาดโถอีกครั้งนะคะ เพื่อเก็บเศษแป้งที่อยู่ขอบๆค่ะ จากนั้นปั่นต่อนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเราเทไข่ลงไปค่ะ แล้วก็ปั่นส่วนผสมต่อนะคะ เมื่อปั่นส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะได้เนื้อแป้งแบบนี้ ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เรานำแป้งมาแบ่งเป็นสี่ส่วนค่ะ เพื่อนำไปผสมสีกันนะคะ เราก็จะหยดสีลงไปแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ใช้มือนวดแป้ง ให้สีกับเนื้อแป้งเข้ากันดีค่ะ เราก็จะได้สีที่ต้องการนะคะ อีกสีหนึ่งนะคะ ตอนแรกตั้งใจไว้ว่าจะหยดเป็นสีเหลือง แต่ว่าเปลี่ยนใจค่ะ เห็นเนื้อแป้งออกสีเหลืองอยู่แล้ว เราก็จะนำช็อกชิปมาโรยใส่ค่ะ เพื่อจะได้เป็นแบบเหมือนไอศครีมวานิลาช็อกชิปค่ะ โดยจะโรยช็อกชิปลงไปนะคะ แล้วก็นวดแป้งให้เข้ากันอย่างนี้ค่ะ เมื่อผสมสีแล้วก็ช็อกชิปเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะมากดๆแป้งแบบนี้นะคะ สำหรับช็อกชิป เพื่อเดี๋ยวจะนำไปแช่ตู้เย็นค่ะ ในส่วนที่เป็นสีๆนะคะ เราก็แบ่งเป็นชิ้นเล็กๆมาจัดเรียงไว้ให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ เพื่อเวลาที่เราจะตักนั้นนะคะ เราจะได้สีสันที่สวยงามค่ะ เมื่อวางเรียงหมดแล้วนะคะ เราก็จะใช้มือกดๆเขาแบบนี้ค่ะ ให้เขาแน่นๆนิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะเราเตรียมนำเข้าตู้เย็นกันค่ะ โดยแช่ไว้ช่องธรรมดานะคะ อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงค่ะ ก่อนนำเข้าตู้เย็นนะคะ ก็จะนำพลาสติกแรปมาปิดไว้นะคะ เพื่อกันกลิ่นรบกวนค่ะ เมื่อแช่เย็นครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เนื้อแป้งก็เซ็ตตัวดีแล้ว หลังจากนั้นเรานำมาตักกันค่ะ เตรียมถาดนะคะ แล้วก็รองด้วยกระดาษไขแบบนี้ค่ะ จากนั้นเรามาตักตัวที่เป็นช็อกชิปกันก่อนนะคะ วิธีตักก็จะใช้สกู๊ปที่ตักไอศครีมนี่แหละค่ะ วันนี้ก็จะใช้ขนาดสี่เซนนะคะ ตักเนื้อลงไปแบบนี้เหมือนตักไอศครีมค่ะ แล้วก็วางไว้บนถาดแบบนี้นะคะ ก็จะเหมือนไอศครีมมากๆเลยค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เราจะวอร์มเตากันก่อนนะคะ โดยใช้ไฟ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาบนล่างค่ะ ใช้เวลาวอร์มเตา ยี่สิบ นาทีค่ะ มาตักส่วนที่เป็นสีๆบ้างนะคะ เราก็จะใช้สกู๊ปนะคะ ตักตามสีที่เราต้องการแบบนี้เลยค่ะ เมื่อตักเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำเข้าเตาอบกันค่ะ โดยใช้ไฟที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศานะคะ ไฟบนล่าง ใช้เวลา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีค่ะ เมื่ออบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้คุกกี้ที่ออกมาสีสันสวยงามและหน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะ แล้วก็เหมือนไอศครีมจริงๆเลยค่ะ หวานกรอบหอมแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ หากท่านใดสนใจลองนำสูตรนี้ไปลองทำทานกันดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ